สวัสดีจ้า พ้อกันเช้าๆ เลยจ้ามื้อนี้ กับเช้าวันทำงานจ้า วันที่ 3 มีนา 2568 จ้า ดวงอาทิตย์กำลังสิขึ้นจ้านี่ ก็เป็นภารกิจก่อนออกไปเฮ็ดงานจ้า มื้อนี้ก็วันจันทร์ วันจันทร์ที่ 3 มีนาคม 2568 จ้า บ่ได้ไปไสไกลจ้า อยู่สวนผักหน้าบ้าน มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเก็บหอมดอกจ้า ดอกประมาณนี้เลยจ้า อันนี้ก็เป็นกอ เป็นต้นเก่าไปแล้วจ้า ดอกก็สิบ่ใหญ่บ่อ้วนปานใด เป็นดอกน้อยๆ แต่ก็มีดอกให้เก็บจ้า พอเอาไปขยายพันธุ์อีกแล้วจ้า กอใหญ่แฮงแล้ว กอใหญ่ต้นน้อย แต่ว่าไปปลูกดีขนาดเด้อจ้า ต้นประมาณนี้ ก็เป็นต้นพันธุ์ที่เฮากำลังส่งอยู่ตอนนี้ละจ้านี่ พาเบิ่งใกล้ๆ จ้า กอใหญ่แฮงจ้า ดอกดกดีขนาด เดี๋ยวไปจอมขาวๆ สิแม่นเบิดเด้อจ้า พอได้เก็บกินเก็บขายจ้า อยู่ใกล้มือ ถ่ายคลิปไปก็สิเสียงดังแน่เนาะจ้า เพราะว่าบ้านก็หน้าบ้านอยู่ติดกับถนน เดี๋ยวไปเบิ่งหย่อมนั่นจ้า นี่เนาะจ้า ฮอยที่ถอนต้นไปขาย ต้นพันธุ์เนาะจ้า นี่ก็ขึ้นดอกซึบลึบคือกันจ้า งามแฮง แปลงยาวไปพุ้นจ้า ก็มีออเดอร์ทุกมื้อจ้า สำหรับต้นพันธุ์หอมดอก กะเทิงขุดขายต้นพันธุ์จ้า เหลือออกดอกก็เก็บดอกไปขายได้จ้า พี่น้องท่านใดสนใจต้นพันธุ์ก็เข้าไปสั่งซื้อได้เด้อจ้า มีสามช่องทางจ้า ทางเพจเฟซบุ๊กบ้านสวนฟาร์มออร์แกนิก แล้วทางแอปส้ม หรือว่าพี่น้องบางท่านบ่มีแอป บ่ได้เล่นเฟซก็สามารถขอไลน์ไอดี ทักไลน์กันเข้ามาสั่งได้จ้า เดี๋ยวขอตัวไปเก็บซอยกันก่อนจ้า ได้หลายจักหน่อยสิมาอัปเดตให้เบิ่งจ้า ไปเก็บกันเลยจ้า เก็บได้หลายเติบแล้วจ้า ดอกบ่ใหญ่ปานใดจ้า แต่ว่าก็พอมีให้ได้เก็บอยู่จ้านี่ ดอกบ่อวบคือจั่งช่วงที่ปลูกใหม่ๆ จ้า อันนี้ก็เป็นแปลงเก่าเก็บมาโดนแล้วจ้านี่ เก็บมาเป็นเดือน 2 เดือนแล้วจ้า ดอกก็ยังอ่อนยังงามอยู่จ้า แต่ว่าหังบ่อ้วนปานเก่าเนาะจ้า ก็ประมาณนี้แหละจ้า ดอกดกคักเด้อจ้าพี่น้อง หม่องนี้หั่งอันตะดกแฮง ออนซอนจ้า พ้อหม่องใดดกๆ ก็อยากถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้า เก็บบ่หวาดบ่ไหวกันเลยจ้า ปลูกบ่กี่หนานนี่ กะอันพอกอใหญ่ก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ เด้อจ้านี่ กอใหญ่ อันกอใหญ่ ต้นเริ่มน้อยเริ่มแหลม เฮาก็ขยายพันธุ์ไป ออกไปเรื่อยๆ เพื่อให้มันนั่นมีต้นพันธุ์ขายตลอดปีจ้านี่ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ขายแต่ดอกจ้า ขายต้นพันธุ์นำ บ่ได้ถ่ายตอนเก็บเสร็จให้เบิ่งซ้ำจ้า แม่ค้าเพิ่นขี่ผ่านมา เพิ่นมาแวะเอาจ้า เมื่อกี้ก็ได้ไปอัน 10 กำจ้า ได้เงิน 100 สวยแล้วจ้า บัดนี้สิออกไปเฮ็ดงานแล้ว สิไปอาบน้ำแต่งตัวไปเฮ็ดงานจ้า บ่ได้ถ่ายอันผลงานให้เบิ่งซ้ำว่าได้หลายปานใด แม่ค้าเพิ่นแวะมาเนาะจ้า ก็เลยขายให้เพิ่นไปแล้ว ก็ประมาณนี้ล่ะจ้า ภารกิจแต่ละมื้อ มื้อใดบ่ได้ลงไปแปลงผักอยู่นาก็เฮ็ดเวียกกอกๆ แก๊กๆ อยู่นำเฮือนจ้า มื้อทำงานก็ไปไสบ่ได้จ้า ได้เฮ็ดเวียกหน่อยหนึ่งก็ได้อาบน้ำไปเฮ็ดงานต่อ ก็ฝากไว้แหน่เด้อจ้า ชื่นชอบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาแล้วจ้า สวัสดีจ้า